วันนี้ฉันจะมาจัดการกับพวกเธอ
สวัสดีค่ะ ว้าว ทุกคน เนี่ย ผมสวย เธอว่าพวกเขาอะให้เราอะมารอไทดัสกับชาเลตที่นี่หรอ
ใช่ชิคกี้พายก็เด็กๆชอบมาเล่นที่นี่
เออ นี่ทุกคน ชิคกี้พายมีอะไรจะบอกนะคะ ตั้งแต่คราวที่แล้วอะ มีป้าคนหนึ่งอะเขาชอบหลอกเราว่า ลูกเขาอะเป็นแฟนคลับไทดัส แล้วก็ ไม่ยอมให้เราอะ โอ๊ยแล้วก็บุกบ้านเราด้วยอะทุกคนอะอยากจะดูใช่ไหม นี่คลิปนี้เลยนะคะ แล้วทุกคนอะคอมเมนต์บอกชิคกี้พายหน่อยว่าตกลงพี่คนนั้นป้าคนนั้นอะเขาอะประสาทดีหรือว่าเขาอะหวังไรกับพวกชิคกี้พายกันแน่ ผมสวยแล้วทำไงดีอะก็ต้องรอนี่เหรอ นี่แต่ว่าครูที่โรงเรียนอะไม่น่าจะให้เรามารอในสถานที่แบบนี้ เดี๋ยวก่อนคุณนาย เธอคุยกับใครอะคุยกับนัสลี่หรือเปล่า
โอ๊ยใช่เธอเดี๋ยวลูกเราก็กลับมาแล้ว
เขาให้มารอที่นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่เรารอที่นี่แหละแป๊บเดียวเขาบอกว่าสิบห้านาที
แล้วเนี่ย ฉันงงไปหมดเลยอะปกติอะเราก็ต้องไปรับที่โรงเรียนสิ เฮ้ยเธอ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  นี่นี่นี่ นั่นใครอะ เหมือนคนนั้นเลยอะที่ขับรถขวางหน้าเราแล้ว หลอกเราว่าลูกสาวเขาอยู่ในรถอะ
ใช่ใช่ชิคกี้พายทุกคนดูนะ
ใช่ คนนั้นจริงๆด้วย
เขาดูแปลกๆนะชิคกี้พายเล่นไม่เหมือนคนอื่นเขาเล่นกันเลยอะ
ไปไหนแล้วอะ สงสัยจะตาฝาด
เฮ้ยคนดูสิ
ฮัลโหล เออไม่อยู่
ผมสวย ตามมันไปก่อน เดี๋ยวเราอ่ะจะได้ดู เร็วๆเข้ามา มันอยู่ข้างบนเนี้ย ผมสวยโอ้ยหลบก่อนหลบก่อน
แอมว่าพี่เกิร์ล
ผมสวย เขาเป็นบ้าอะไรอ่ะ นี่
นั่นน่ะสิ
แต่เดี๋ยวก่อนนะ ทุกๆที่ที่ฉันไปอ่ะ ก็จะมีคนนี้อยู่นะ ทุกคนอ่ะ เราบังบังเอิญหรือว่าเขาอ่ะแอบตามเรามา แต่เขาอยู่นี่ก่อนใช่ไหม
ผมสวยว่ารอบนี้อาจจะบังเอิญก็ได้ชิคกี้พายแต่เขาท่าทางแปลกๆดูร้องเพลงแปลกๆเต้นแปลกๆเหมือน เหมือนไม่ปกติอะชิคกี้พาย
พวกเราตามมันไปก่อนเร็วๆๆมันไปทางโน้นแล้วแล้วผมสวยตามชิบะมา อ้าวคุณนาย
ยายคนนั้นน่ะเป็นเพื่อนบ้านที่ผีบ้าผีบ้าข้างบ้านเราไม่ใช่หรอ
ฉันก็ไม่รู้ว่าเพื่อนบ้านจริงหรือเปล่า ป้าคนเมื่อก่อนก็เหมือนกัน บอกว่าเป็นข้างบ้านเราอะแต่เราอะไม่เคยเห็นว่าเขาอยู่บ้านไหน แล้วนั่นอะ
เล่นผีบ้าอะไรตรงนั้นล่ะ
เธอเธอเขาเล่นอะไรอะ
ใช่ดูดิ
นี่ผมสวยตามเขาไปไปเร็วๆ
ไปไป
เร็วๆเราอะจะตามไปแล้วนะ อุ๊ย เร็วๆ
รอด้วยรอด้วยชิคกี้พาย
เร็ว ดูนั่นดิ อะไรอ่ะไม่มีลูก
แล้วเขาไม่ขึ้นไปเล่นด้วยนะแค่แกว่งๆอ่ะ
ใช่
ใช่
เธอ หรือว่าเขาเห็น
เห็น
เขาเห็นแล้ว
หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เรามองไม่เห็นชิคกี้พาย
ใช่ ตามฉันมาเร็วไปไปตามไป นี่ทุกคนดูสิ
แล้วแกว่งทิ้งไว้อย่างนั้นด้วยนะเนี่ย
ทางที่ไปคุ้นๆนะเหมือน
รถอย่าบอกนะเขาจะไปรถเราอะ
โอ้ my god
เธออะไรอะ
ชี้ไปดูดิเขาไปใกล้ๆรถเราอะ
เธอดูดิมันทำมันจะเปิดประตูรถเราด้วย
เฮ้ย นี่ทุกคนถ้าทุกคนไม่เชื่อชิคกี้พายอะเดี๋ยวชิคกี้พายอะจะโชว์ให้ทุกคนดูนะคะ
เฮ้ย นี่มันเราในตัวแสบนี่ นี่ชิคกี้พายนี่นะแสดงว่าพวกที่แอบดูเราเมื่อกี้ต้องเป็นพวกมันแน่ๆเลย
เหยียบรถเราด้วย แล้วที่มันพูดว่า รถชิคกี้พาย
มันจำรถเราได้เหรอแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แล้วมันมีสิทธิ์อะไรอ่ะทุกคนคือแบบเห็นรถเราแล้วก็ถีบรถเราเนี้ยนะเขาเป็นอะไรอ่ะ แล้วเนี่ยฉันยังไม่รู้เลยอ่ะว่าวิดีโอก่อนหน้านั้นอ่ะหาว่าพวกเราอ่ะกินข้าวในร้านอาหารอ่ะเสียงดังโวกเวกโวยวายแล้วเนี่ยแอบบอกว่าลูกของเขาอยู่ในรถแล้วก็ให้ไทยดัดไปฉันว่านะเขาอ่ะจะต้องเป็นโจรที่ลักขโมยเด็ก
แล้วขโมยเด็กเลยเหรอ
ว้ายไหมอะผมสวย
ใช่ใช่ใช่เราก็เอาเด็กไปทำไม่ดีไม่ร้ายหรือว่าจะตัดแขนโอ๊ยตัดขาโอ๊ย โอ๊ยแล้วไปขอทานขอเงินหน่อยค่ะแปดสิบบาทโอ๊ย
โอ้ย ขนาดไม่ว่าขนาดนั้นหรอกมั้ง
ก็ข่าวมันเยอะแยะ
เธอ เดี๋ยวก่อนเธอแล้วเราจะทำไง
ฉันไม่เห็นมันแล้วว่ะหรือเราทำไงดีอะ ต้องกลับบ้านเลยไหมอะกลับบ้านเลยไหม
แต่เขา เขาบอกอยู่ใกล้บ้านเราอันตรายใช่ไหมรีบกลับไปดูเด็กๆดีกว่า
เฮ้ยฉันว่านะไทรัฐกับชาเลตก็หยุด ไปสิรีบไปเร็วเร็ว รถรถเร็วสิเร็วสิผมสวย ทุกคน เกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมพวกเราอ่ะถึงแบบ ไม่โชคดีแบบนี้อ่ะ
นั่นน่ะสิ
หลายครั้งแล้วนะเนี่ย
ใช่ไม่ได้เจอแค่ครั้งแรกด้วยนะเนี่ยผมสวยกว่า
โอ้งั้นฉันว่าเรารีบกลับกลับกันเถอะฉันเป็นห่วงเด็กๆอ่ะ
ทุกคนถ้าทุกคนเจอสถานการณ์แบบนี้ทุกคนจะทำไงอ่ะเนี่ย แสดงว่าชี้พายอ่ะโดนหลอก
ใช่
เขาจะไปทำอะไรกับเด็กเราวะเร็วสิผมสวยเธอขับรถ
งั้นเรา โอ้ลืมแล้วลืมแล้วโอเคโอเค
เร็วสิ โอ้ย
คุณนายเนี่ย ชิคกี้พายอ่ะมาปล่อยให้เราอ่ะเดินกลับเข้าบ้านได้ไงเนี่ย
นั่นน่ะสิเฮ้ย แล้วเราทำไงดีอะ นั่นมันป้าคนนั้นนี่
คุณนายเขาดูท่าทางหงุดหงิดแปลกๆอ่ะเขาเป็นอะไรหรือเปล่าหรือว่าเขาจะโมโหที่เราแอบตามเขาเมื่อกี้อ่ะ
ไม่ใช่หรอกเขาคงโมโหเรื่องโทรศัพท์นั่นแหละ
คุณนายคุณนายเขา เขา ทำไงล่ะ
ไปบอกชิคกี้พายสิ
ก็ไปไปไป
พวกไทดัสกับชาเลตอะนอนอยู่ข้างบน อ่ะ เร็วๆชิคกี้พาย
ชิคกี้พายชิคกี้พาย
ชิคกี้พาย ชิคกี้พาย
ชิคกี้พายแล้วเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรหรือเปล่าแย่แล้ว
เธอเมื่อกี้คนแปลกหน้าคนนั้นบุกเข้ามาบ้านชิคกี้พายแล้ว
จริงแล้วเธอไม่เห็นเขาเหรอเธอมั่นใจเหรอว่าเป็นเขาอะ
ใช่
จริงแล้วนี่เขาไม่ได้อยู่ในนี้เหรอ เดี๋ยวก่อนงั้นอะฉันอะขอดูกล้องวงจรปิดหน่อย
เฮ้ยเร็วสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เข้ามาในบ้านฉันจริงๆด้วยอะ
เฮ้ย
อีกกล้องหนึ่งแล้วค้นของทำไมอะ
ใช่เขาหาอะไรอยู่อะคุณเธอ
นี่เป็นโซน ที่นั่งไทดัสนี่ โอ้เขาโมโหอะไรอะ ชี้ขึ้นไปข้างบน
เธอ
ไม่
ผมสวยอย่าบอกนะ
อยู่ข้าง
ว่า เขาอยู่
ข้างบน
นั่นน่ะสิเฮ้ยไม่ดีอะ
รีบตามสิชิคกี้พายรอแล้วไปไปไป
ไปเร็วเร็วชิคกี้พาย โอเคตอนเนี้ยผมวิ่งอยู่เนี่ยผมสวยเร็วๆสิ ฉันไม่กล้าไปคนเดียว
เธอห้องนี้ลองเปิดสิเธอห้องไหนดีอะ
ก็เธอเปิดสิห้องนั้นน่ะมีหรือเปล่า
ไปไปเร็ว เฮ้ยงั้นเราไปห้องนู้นดีกว่าไปเร็ว
งั้นน่ะฉันว่านะเราอะลองดูห้องนี้ ตามมาเลย ผมสวย ก็ไม่เห็นมีใครนี่
นั่นน่ะสิชิคกี้พาย
เฮ้ย แล้วเขาไปอยู่ไหนอะ
นั่นน่ะสิเธอไปดูในห้องน้ำสิมีหรือเปล่า
โอเคได้ได้ได้
มีไหมคุณนาย
ไม่มีอะ
แต่แล้วเนี่ยมันเข้ามาแล้วห้องโน้นก็ไม่มีห้องนี้ก็ไม่มี
หรือว่า
เฮ้ยอะไรอะผมสวย เดี๋ยวก่อนมันไม่สามารถที่จะไปไหนได้เพราะฉันอะเพิ่งลงมา
แต่ไปดูฝั่งนู้นนี่ไหมชิคกี้พาย
โอ้ยก็เพิ่งลงมาไม่เป็นไรหรอก
แต่ผมสวยเหมือนได้ยินเหมือนมีเสียงอะไรอยู่ข้างล่าง
งั้นอะ
เธอ งั้นไปสิ
ไปเร็วเรารีบลงไปดีกว่า
เฮ้ย หยุดนะ นี่หยุดนะเดี๋ยวก่อนนั่นมันอะไรอ่ะเหมือนกระเป๋าคอมพิวเตอร์ฉันเลยอ่ะ นี่
เปล่านะนี่มันกระเป๋าฉัน อย่านะ
ฉันจำได้ว่ามันเป็นของฉันอะใช่ไหมผมสวย
ใช่
นี่คอมพิวเตอร์ฉันนะ
ใช่
กระเป๋าเธอมันไม่ได้มีใบเดียวบนโลกนี่ของฉัน
นี่เอามาให้ฉันนะเดี๋ยวก่อนเอามานะ
ไม่นี่มันของฉันพวกคุณห้ามเข้ามานะถ้าเข้ามาฉันจะโทรแจ้งตำรวจ
เราจะไม่เข้าไปได้ยังไงล่ะก็เนี่ยคุณอะบุกเข้ามาในบ้านเราอะแล้วที่สำคัญนะคุณอะ แอบขึ้นบ้านเราแล้วก็จะมาขโมยของของเราแบบนี้ไม่ได้นะ
ใช่
เดี๋ยวผมสวยแล้วฉันต่างหากล่ะที่ฉันอะจะต้องโทรหาตำรวจให้จับพวกเธอ
ข้อหาบุกรุกและขโมยของ
ขโมยของ
ไม่ฉันไม่ให้นี่ของฉัน ฉันต่างหากที่จะต้องโทรหาตำรวจไม่ใช่พวกคุณแล้วพวกคุณน่ะแอบตามฉันตั้งแต่สนามแล้วพวกคุณนั่นแหละที่จะต้องโดนจับพวกคุณนั่นแหละไม่น่าไว้วางใจ แม้แล้วลูกสาวฉันเนี่ยเป็นแฟนคลับของพวกแกเนี่ยแกทำอย่างเนี้ยฉันจะ unfollow หมดทุกอย่างฉันจะไม่ติดตามดูอีกแล้วแล้วพวกแกนั่นแหละมาจะมาใส่ความฉันตามฉันตั้งแต่สนามแล้วพวกแกนั่นแหละไม่น่าไว้วางใจและเนี่ยก็กระเป๋าของฉันด้วยแล้วบ้านหลังเนี้ยก็เป็นของฉันไม่ใช่ของพวกแก ออกไปเลยนะนี่มันบ้านของฉันแล้วก็กระเป๋าของฉัน
นี่คุณจะหาว่าฉันอะใส่ความคุณอะไม่ได้นะคุณต่างหากล่ะที่เข้ามาในบ้านเราอะและอีกอย่างหนึ่งคุณจะหาว่าเราอะใส่ ใส่ร้ายคุณไม่ได้และนั่นอะก็เป็นของของฉัน
ใช่ ใช่แล้วเนี่ยก็บ้านชิคกี้พายที่อยู่ของชิคกี้พาย
ใช่แล้วฉันอะไม่ได้ตามคุณไปที่สนามหรืออะไรสักอย่างฉันอะพวกฉันก็แค่ไปอะไปเที่ยวอะ
ใช่
มันเป็นที่สาธารณะใครก็ไปได้ใช่บอก คุณออกไปเลยนะถ้าคุณไม่ออกไปอ่ะฉันอ่ะก็จะโทรหาตำรวจจริงไหมผมสวย
ใช่ใช่
ใช่
เนี่ยเราเอาของของฉันมานะนี่
ไปเร็ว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 
นี่เอากระเป๋าฉันมานะอ๊ะอ๊ะอ๊ะ
อุ้ยอุ้ย
อ๊ะ
ไปพวกเธอเป็นอะไรหรือเปล่า
ชิคกี้พายเป็นไงบ้างเนี่ยไหวไหม
ชิคกี้พาย
โทษโทษโทษ มันหนีไปแล้ว
ใช่ใช่
เดี๋ยวเธอเช็คดูสิ ของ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 
คอมพิวเตอร์ฉันอยู่ครบนี่เธอไปดูหน้าบ้านสิ
โอ๊ยเดี๋ยวฉันไปเช็คดูก่อนนะ เขาหายไปแล้วอะ แสดงว่าเฮ้ยเฮ้ยเธอเขาไปแล้ว
ดีนะของทุกอย่างอ่ะฉันยังอยู่ครบ นี่มันเอาคอมจากห้องนี้ไปอ่ะแล้วข้อมูลของเราอ่ะอยู่ในนั้นหมดเลยนะผมสวย
ใช่ รีบเอาไปเก็บไว้ก่อนดีกว่าชิคกี้พาย
อุ้ย น่ากลัวมากอ่ะ
เอาของขึ้นไปเก็บก่อน
One hour later.
หาว่าฉันน่ะไม่ดี ฉันเห็นแกพวกเธอหรอกนะ บังอาจนะนะจะให้ตำรวจมาจับฉันพวกเธอนี่แหละที่มันไม่น่าไว้วางใจแล้ววันนี้ฉันจะมาจัดการกับพวกเธอ
เปิดประตูเปิดไปได้
อืมล็อกประตูหนีฉันใช่ไหมได้ ต้องทางนี้แน่เลย วันนี้นะฉันจะมาจัดการกับพวกเธอ บังอาจดีนะว่าฉันเป็นคนไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้จะเอาตำรวจจับฉัน
ดีนะที่มันอ่ะไม่คิดถึงเรื่องไทยดัส
ใช่
โล่งอกไปที อะไรอ่ะ เฮ้ยมันเอาอุปกรณ์มาด้วยอะ
เราจะทำยังไงอะ
ก็นั่นน่ะสิ
เธอล็อกล็อกประตูหมดแล้วใช่ไหม
วิ่งไปล็อกทุกอย่างเลยนะ เรียบร้อย นี่เธอจะมาบุกบ้านฉันแบบนี้ไม่ได้นะฉันบอกให้เธอกลับถ้าเธอไม่กลับฉันจะโทรหาตำรวจ
พวกเธอนั่นแหละที่มันต้องโดนตำรวจจับเปิดเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นฉันจะทุบบ้านให้หมดเลย เธออยากลองดีนะใช่ไหม
ชิคกี้พาย เธอฉันล็อกประตูเสร็จหมดแล้วแล้วเราจะทำยังไงเธอเนี่ย
ไม่รู้สิฉันว่านะนี่คุณออกไปเลยนะยังไงอะพวกเราอะก็จะไม่ยอมเปิดประตู
ใช่
ไม่รู้อะไม่รู้เราอะแค่ห้ามเปิดปล่อยมันอยู่อย่างนั้นแหละ ถ้าสมมติว่าเราอะยิ่งไปเล่นกับมันอะเท่ากับเราไปยุมันอะเธอว่าไหมอะ
ใช่ ดูสิ
โทรแจ้งตำรวจให้มาจับพวกแก
เฮ้ยเดี๋ยวเราออกไปที
เราออกที่ไหนล่ะ
ปิดผ้าม่านปิดปิดผ้าม่าน
ลงออกไปทีอะ หวังว่านางตัวนี้คงจะไม่กลับมาแล้วนะฉันกลัวเธอทำไมเธอไม่ปิดดีๆล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวฉันจะไปปิดประตูหน้าบ้านก่อนนะ ฉันไปแล้ว
น่ากลัวมากเลยอะทุกคน เพื่อนบ้านอะไรเนี่ยน่ากลัวชะมัดเลยอะ ชี้ไปควรจะทำยังไงต่อดีอะทุกคนโทรหาตำรวจหรือว่า แค่ให้เขาอะใจเย็น หรือว่าเขาอะจะโรคจิตหรือว่าเขาอะจะต้องไปโรงพยาบาลศูนย์ปรุง น่ากลัว